สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้มีเรื่องราวในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวเมาส์ข่าวแรกเลย เป็นเรื่องราวของเพจดังเพจหนึ่งค่ะเมาส์เจ้าประจำของหลายคนเลยค่ะนั่นก็คือเพจจับโป๊ะดารานั่นเองค่ะที่ได้มีการออกมาแฉเรื่องราวของนางเอกสาวช่องจุดจุดจุดซึ่งเขาไม่ได้มีการระบุช่องเอาไว้ แต่ว่าในเนื้อข่าวค่ะทำเอาชาวเน็ตหลายคนแล้วก็ขาเผือกเนี่ยต่างพากันสืบกันส่องกันเดาใหญ่เลยว่าเรื่องราวที่เพจดังกล่าวมีการออกมาแฉไว้แบบนี้หมายถึงใครกันแน่ค่ะซึ่งตามที่ข้อมูลที่ทางเพจได้มีการโพสต์เอาไว้นะคะเป็นข้อความระบุเอาไว้ว่าว้ายแรงอีกแล้วนะจู่ๆมีแม่นาตาชาโรมานอฟคาบข่าวมาพ่นใส่หูกรูว่ามีนางเอกใหม่ช่องดังคนนึงเริ่มเรื่องเยอะเกินเบอร์ทำเอาคนในกองเอือมระอาส่วนคุณแม่ของชีก็สวมบทละครคุณแม่สุดเยอะเหมือนกับในละครนั่นเองค่ะนนก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอาสเปรย์ยี่ห้อนี้อย่ามาฉีดใส่หน้าลูกฉันนะแป้งยี่ห้อนี้ลูกฉันใช้ไม่ได้นะทำเอาช่างหน้าช่างผมหลายคนค่ะมองบนเอือมสุดๆนี่ยังไม่ทันดังยังขนาดนี้ถ้าดังจะขนาดไหนวันหลังช่างหน้าช่างผมฝากบอกว่าให้คุณแม่มาแต่งหน้าลูกเองนะคะจะได้สวยแบบที่แม่ชอบนั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่างานนี้ค่ะหลังจากที่เพจดังกล่าวได้มีการโพสต์ออกไปชาวเน็ตหลายคนก็พากันเดากันใหญ่เลยว่าข้อมูลที่ให้มาเนี่ยหมายถึงใครกันแน่นั่นเองค่ะซึ่งบางคนค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าที่เคยเป็นนางงามไหมดาราใหม่ช่องดังนึกออกอยู่2คนแต่คนนึงดังมากนะบางคนก็บอกเขาว่าช่องน้อยสีป้าถ้าใช่ก็พอจะเดาออกอยู่นั่นเองค่ะยังไงต้องมารอติดตามกันต่อไปค่ะว่าเรื่องราวที่เพจดังกล่าวออกมาแฉจะเป็นแม่ลูกคู่ไหนกันแน่และจะใช่อย่างที่หลายคนคาดเดาไว้หรือเปล่านั่นเองค่ะและปิดท้ายด้วยเรื่องราวของคู่รักสามีภรรยาคนดังอย่างพี่ปั๊บปเตโต้และสาวใบเตยสุวพิชญ์นั่นเองค่ะที่ล่าสุดเนี่ยออกมาแชร์ประสบการณ์ที่ไปเที่ยวไอซ์แลนด์ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นแผนเป็นการไปดูแสงเหนือครั้งที่3ของทั้งคู่แล้วซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะพี่ปั๊บเนี่ยเคยได้มีการเล่าย้อนเหตุการณ์ไปว่าเคยขับรถลื่นเกือบตกเหวนั่นเองค่ะเพราะว่าถนนเนี่ยเป็นน้ำแข็งจนเกือบเกิดอุบัติเหตุที่ประเทศไอซ์แลนด์นั่นเองค่ะพร้อมกับเล่าความประทับใจที่ไปเที่ยวประเทศนั้นค่ะจนต้องกลับไปซ้ำเป็นรอบที่3เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
เดี๋ยวจะมีไปไอซ์แลนด์ค่ะ
เดี๋ยว กลับไปไอซ์แลนด์อีกครับ
เพราะว่าทำไมถึงอยากกลับไปครั้งที่สอง
รอบที่สามแล้วครับ
รอบที่สามแล้วทำไมอ่ะ
ไป summer ครับ
ไปตามหาพัฟฟินค่ะ
ใช่ไป summer ครับ
ไปตามหานกพัฟฟินสำหรับคู่เรานะคะเตยกับพี่ปั๊บเนี่ยคือครั้งแรกที่ไปถึงปุ๊บมันก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันเข้าใจสัจธรรมในชีวิตอะว่าความสุขกับความทุกข์มันอยู่ใกล้กันนิดเดียวมันเหมือนมีเส้นบางๆคั่นอยู่เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นความประทับใจในมวลในมูดของการไปที่ไอซ์แลนด์อย่างเงี้ยค่ะส่วนรอบที่2ไปแล้วก็ มีอุบัติเหตุหรือว่ามันเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราต้องมีสติกับตัวเองมากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกสนุกที่เราได้ผจญภัยไปกับเขาหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์ที่เราต้องมีการแก้ไข สถานการณ์เฉพาะหน้ากับเขาอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนรอบเนี้ยก็คือจะไปเก็บในช่วงซัมเมอร์แหละก็คืออาจจะเป็นความบ้าบิ่นของคู่เรา
แต่ซีเรียสมากเลยนะเนี่ย
ที่เราชอบประเทศนี้ ก็ว้าวก็จริง
ไม่ก็เขาบอกว่า
โคตรซีเรียส
ครั้งที่แล้วที่เจอเลยนะหน้าผาเหวป่ะ
ใช่ครั้งที่สองเกือบตก
ก็เกือบตกเหวนะ
คือยังไงอ่ะมัน
ก็รถคือผมไม่เคยขับรถบนน้ำแข็งใช่ไหมครับ
อยู่
แล้วทีนี้พอมันอยู่บนเขาแล้ว เราก็เดินเข้าไปเที่ยวแล้วขากลับออกมาเราต้องขับกลับแล้วมันเป็นน้ำแข็งแล้วเงี้ยรถมันก็จะตกเขา
ลื่นเหรอ
ใช่เพราะว่าเราขับไม่เป็นนะครับก็เลยต้องให้คนแถวนั้นเข้ามาช่วยอะไรเงี้ย เออผมว่าที่ผมรู้สึกว่าการได้กลับไปอีกรอบหลายรอบเพราะว่า เหมือน
ชอบ
เหมือนกันที่เราได้ออกไปไกลๆจากสถานที่ที่เรา
เคยไป
ทำงานอะเหมือนเราก็เอาตัวเองอะออกไป
อืม
พักผ่อนไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็กลับมาใหม่อะไรเงี้ยคือบางที ก็เที่ยวไทยนะเที่ยวไทยก็สนุก แต่ก็ผสม
เที่ยวไทยเราจะเน้นกิน
ใช่เที่ยวไทยผมเน้นกิน
เป็นหลัก
อยากเที่ยวที่นู่นคือผมอยากเดิน อยากเดินเยอะๆเดินเดินแบบที่เราสามารถอยู่กับอากาศได้อะไรเงี้ย15-16 วันครับ
แล้วครั้งนี้มันเตรียมใจขนาดไหน
ครั้งนี้ก็ต้องดีแล้วไงครับพอเธอะ
แต่สองครั้งที่ผ่านมามันก็ดูแบบว่าหนักหน่วงอะพิสูจน์รักแท้รักพิสูจน์กันอยู่นั่นน่ะ
พอแล้ว พิสูจน์รักแท้
เออ
ก็เลยต้องไป summer ไงคะช่วงที่อากาศดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วไปพิสูจน์ความสวยงามอย่างเดียวพอ
เออจริงๆพอมันเป็น
ก็อย่างที่พี่ปั๊บกับสาวเตยบอกค่ะว่ามันเป็นความสวยงามที่เขาไปเที่ยวกันมาแล้วเขารู้สึกติดใจแล้วก็อยากกลับไปดูแสงเหนือเป็นครั้งที่3นั่นเองค่ะถึงแม้ว่าการไปเที่ยวกัน2คนจะมีความยากลำบากอยู่บ้างแต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีซึ่งการไปเที่ยวครั้งนี้เป็นครั้งที่3ไม่ใช่การพิสูจน์รักแท้แต่อย่างใดแต่ว่าไปเสพบรรยากาศความสวยงามของประเทศไอซ์แลนด์นั่นเองค่ะก็เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังด้วยนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook MadameMount และ YouTube Madame Channel ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ